สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันออกพรรษาจะพาเพื่อนๆไป ทำบุญตักบาตรที่วัดนะคะ
วันนี้เราจะไปวัดไหนอะ
วันนี้จะไปวัดสาริกา
บ้านไหนอะ
บ้านวังกะอาม เขาเป็น ทำบุญสัญจรเหรอ ของในพรรษาใช่ไหม
โครงการทำบุญทุกวันพระในเขตพื้นที่ อบต.
หมู่ที่5เนาะ วันนี้เราจะไป มีลูกสาวไปด้วย ลูกสาวเพิ่ง ตื่น นอน นอนดึกตื่นสาย นี่นะคะ
อันนี้ เพื่อนเพื่อนลูกสาว
เราก็ผ่านทุ่งนาผ่านนานะคะโอ้ข้าวเหลืองแล้ว
เหลืองแล้วอ่ะ
วันนี้มีอากาศฝนด้วย ฝนตกนิดๆค่ะ ทางไปวัดก็จะเป็น ที่เรามาเดินนะคะ รอบๆบึงที่เราเคยมาเดิน โอ้นั่นเจ้าโอริโอ
นั่นไงอยู่นั่นไง
โอริโอนอน ตรงนี้เราก็จะผ่านโรงเรียนบางอำพันธ์นะคะ โรงเรียนที่ลูกสาวเคยเรียน ทางผ่านก็จะเป็นอบต.นะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตาล สำนักงานที่ สามีทำงานอยู่ ค่ะ นู่นจะเป็นบึงที่เราเดิน ออกกำลังกายทุกวันตรงนู้นนะคะ อันนี้จะเป็นวัดบ้านตาล วัดบ้านตาลหมู่4นะคะ เจอกันที่วัดสาริกานะคะ ผ่านทุ่งนาเขียวขจี ทำบุญสัญจร ระหว่างพรรษา ทุก15ค่ำเนาะ ทุก15ค่ำ ตั้งแต่เข้าพรรษาจนวันนี้เป็นวันออกพรรษาแล้วนะคะ 3 เดือนนี้ไวมาก ให้ไปชมบรรยากาศข้างทางด้วยนะคะ
สาวก็หลับแล้วนะคะเพื่อนๆ
หลับเมื่อคืนนอนดึก
ไม่ดึกดอกดูทีวีพอเห็น
ไม่ ก็ดูทีวีแล้วลูกค้าก็วุ่น ลูกค้าเติ
พ่อจะจัดการอยู่
มเกมตอนตี 2ตี 3ทางลัดเหรอตรงนี้
คืนนั่นนะ นี่มันต้องเข้าทางถนนคอนกรีตเสร็จ
ถึงแล้วค่ะ วัดสาริกา
ถึงแล้วครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงาน วันทำบุญนะคะ จอดรถก่อน โอ้ลูกหมา อาจารย์
งามเลย
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้
หนักนะคะ แกง แม่มาไหวไหม
ไม่ไหวแม่
จำพ่อได้ไหมลูก พ่อป้าอาทิตย์น่ะลูก
อ่ะ สวัสดีแล้ว
มาร่วมครับสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีครับในการทำบุญตักบาตรครับกับพี่น้องชาวบ้านปางของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอ เรียนครับพี่น้องครับ ไว้นะครับ
ก็ใส่บาตรค่ะ รอพระ
สวยจ้า
ใส่บาตรก่อน
พ่อก็แต่งตัวหล่อเลย
3 รอบ รอบแรก ปัจจัย รอบที่2ข้าวสารอาหารแห้ง รอบ3ก็ตักบาตรข้าวสวย เป็นประเพณีของที่นี่
นี่ครับ
อ๋อ <laughs> เอาไปใส่พระพุทธเมื่อกี้ไง ไปใส่พระพุทธเมื่อกี้ไง แล้วก็เอาอาหาร
รอบสอง
รอบสองข้าวสารอาหารแห้งค่ะ จะมาทั้งหมดด้วยกัน3 รอบ รอบ2แล้ว
นะครับ ในรอบต่อไปนะครับจะเป็นข้าวสุกข้าวสวยนะครับ รอบที่3
อ่าทีนี้อันนี้เยอะ ไปไว้ที่รถได้
ทุกคนตอนนี้ใส่บาตรอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็เอาของมาเก็บที่รถ เจอพวกหมาอะไรเต็มเลยเนี่ย แล้วเขาพวกแก มาวัด มีตัวน่ารักน่ารัก อันนี้คือวัดที่นี่ในอดีต โอ้เปลี่ยนไปเยอะเนี่ย กุฏิจากแบบนี้มาเป็นแบบนี้ ไปไหนต่อ
ขึ้นบนศาลานะคะ บนศาลาถวาย อาหาร รับพรข้างบน
พุทโธ สัพพัญญู สุญาโน ธัมโม โลกุตโร วโร สังโฆ มัคคา ภลาโท จา อิเจ ตังรัตนา นะ สัพพะทุกขา อุปันทวา อาภาโสที ครับขอเชิญทุกท่านนะครับกับ เรวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะ
ไป
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
เดี๋ยวดูกัน
กินข้าววัดกับพระเลยวันนี้
เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูงบประมาณ
พบ มากรุงเทพก็อยากให้จัดวันกฐินหรือวันจัดในฐานด้วยกฐินนะ
กินข้าวที่วัดนะคะวันนี้ กินข้าวด้วยกัน มาจ้า
กลับมาแล้ว
กลับแล้วครับ
อิ่มบุญไหมจ๊ะ
โอ้อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งข้าวค่ะ กินข้าวที่วัดเลยวันนี้
นงรักทำครัว
ได้ข้าวต้มห่อมาด้วย
อันเดียวเหรอ
หลายอันเยอะมาก
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเยอะมาก
ค่ะเยอะมากเลย
บุญเห็นทันตา
เยอะ
มันไม่ใช่แค่นี้หรอกที่หนูเห็นนะพ่อ
เนี่ย ไม่เขาเอาให้ เนี่ยค่ะได้บุญ ได้อิ่มท้อง
วันนี้เป็นวันดี
เปิดถนนพาไปดูถนนใหม่เหรอ
ถนนเส้นใหม่
ถนนมา
ก็เปิดไปแล้ว แห้งหรือยังล่ะ ต้องตักอันนี้
อ๋อเปิดตรงนั้น เมื่อวานยังมีข้างเดียวอยู่เลย พอไปเปิดถนนอีกละ
เพิ่งทำเสร็จ
ทำเสร็จเมื่อวาน
ฉลอง
ดีฝนไม่ตกใส่
วันนี้เลิกดี
แต่ว่าตกอยู่ตอนตี 2 ตี 3
รถเจนนี่ได้ขับ ผ่าน คันแรกเลยมั้งเนี่ย
เอ้าน่าจะลงไปช่วยพ่อนะ อ้าว
ทำความสะอาดบึงแล้วเด่น
กลับทางคุ้นๆไหม
คุ้นไหม ทางที่เราเดินนะคะ เดินทุกเช้าเลยตรงนี้อ่ะ
แต่ไม่ได้ลงเดิน
วันนี้ไม่ได้เดิน
ให้เพื่อนๆดูหลายวันแล้ว
วันนี้ไม่ได้เดินเลยค่ะเขาถางทางแล้ว นายกเลิกเมื่อนั้นแล้วมั้ง
บ้านแล้วนะครับทุกคน
อ้าวเรามาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน หลังจากเราพาเพื่อนๆ ไปทำบุญที่วัดค่ะ ทำบุญเข้าออกพรรษา
ออกพรรษา
<laughs> มาอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมไปเอานู้นละ ถาด บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
วันนี้นงลักษณ์ทำครัวสวยจังเลย
สวยไหมคะ
สวยสวย
ขอบคุณค่ะ